ครับนักกีฬาวิ่งผลัด
เขาเล่นเป็นอะไรครับ
ถ่ายคนเดียวไม่ถ่ายครับ
ได้
มาถึงมันสี่โมงนี่มันบ่ายโมงกว่า เอาแบบแผนครับล็อก
ต่อไปครับกีฬาครอบครัวครับตอนนี้มา
อ่ะผ่านไปแล้ววิ่งห้าขาจริงเรียบร้อยแล้วนะวิ่งห้าขาต่อไปก็จะเป็นการแข่งขันครอบครัว
ผมที่บอกเลย นะครับเชิญ ครอบครัวกีฬา
สีครอบครัว
เป็นยังไงครับอันเนี้ย
ครอบครัวเนี่ยก็จะมีพ่อแม่ลูกเพราะฉะนั้นกีฬาที่มีครอบครัวอดเล่น
มาแล้วผมสี โอ้โห
อ่าคืออย่างนี้อุปกรณ์ก็จะอย่างนี้
ซีเรียส ครับ
จะเริ่มจากพ่อก่อน พ่อเนี่ยนะ
พ่อตีลูกก่อน
ตีกอล์ฟก่อนตีตีลูกตีกอล์ฟ
ตีลูกกอล์ฟก่อนนะ
อ่าแต่ไม้กอล์ฟของพ่อเนี่ยเป็นไม้กอล์ฟที่แขวนไว้อยู่ระหว่างขา
แขวนไว้อยู่ระหว่างขา
เออเป็นไม้ประจำตัวของพ่อที่จะต้อง
แล้วพ่อมีอยู่แล้วหนึ่งอัน
ที่แกว่งไปแกว่งมาตีลูกไป พอตีไปเสร็จถึงเส้น
ครับ
แม่นั่งอยู่ พ่อก็วิ่งไปจิ้มแม่
วิ่งลงไปจิ้มแม่
ถูกต้อง
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
เอาแม่ก็ต้อง ให้พ่อจิ้ม
ครับพ่อในรู
กีฬาครอบครัวครับกำลัง
ในรู
คือ
ได้
คือแม่เนี่ยจะถือเข็มไว้
ครับ
แล้วพ่อก็เอาด้ายเนี่ยจิ้มลงไปในรูเข็มที่แม่ถืออยู่
อ่า
อ่า
ก็คือแม่เนี่ยเอาเปิดเอาถือถือถือได้ไว้
นั่งอยู่ถือได้
เออนั่งอยู่แล้วเอาเอาเอาได้เข้าไปเสียบรูของพ่อ
ได้ พ่อต้องมีด้ายอย่างเดียว
รูเข็ม แล้วลูกลูกนั่งอยู่
พ่อพ่อต้องมีด้ายอย่างเดียว
แม่เสียอย่างเดียว
แม่มีเข็มอย่างเดียวลูกไม่ต้องอะไรมาก
ลูก นั่งอยู่แล้วหิว
พอสวมเข็มเสร็จปุ๊บ
ครับ
พ่อกับแม่วิ่งไปเอานมเมจิโฟร์โมสก็ไม่ได้
ครับต้องเมจิเท่านั้น
นม ต้องนมเมจิเท่านั้น
หนึ่งขวด
หนึ่งขวดเอาไปกรอกปากลูก
พอลูกหิวไง
ไปป้อนลูก
รอนาน
ให้ลูกดูดนม
อ่า
เออ
พอดูเสร็จ
ดูดนมเหรอคะ
ครับ
ได้